สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับเราอีกเช่นเคยครับ บลูบอลเด็ด ทางช่องทาง YouTube วันนี้วันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 ครับ เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันหรือเปล่า ส่วนทางผมนั้นชิบหายไวป่วงหมดทุกใบครับ ไม่ใกล้สักตัวเลย <laughs> วันนี้จัดสเต็ป 5 ให้นะครับ 5 คู่มีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้าง ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากัน ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ คู่แรกของเราในค่ำคืนนี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม F 2025 ฟลูมิเนนเซ่จากบราซิลพบกับดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่นี้เตะกันที่สนามเมสไลสเตเดียมนะครับ เวลาทำการแข่งขัน 5 ทุ่มตรงตามเวลาในบ้านเราราคาบอลคู่นี้ดอร์ทมุนด์ต่อ 1 ลูกลบ 10 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 7,635 คนให้ฟลูมิเนนเซ่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 10% เปอร์เซ็นต์เสมอกันครับ 10% และดอร์ทมุนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 80% ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับฟลูมิเนนเซ่ครับชนะอินเตอร์นาซิอองนาล 2-0 ชนะออนเซ่เกาดัส 2-0 ชนะวัสโกดากาม่า 2-1 ชนะอาปาเลซิเดนเซ่มา 4-1 และเสมอยูเวนตุสเดย์ 1-1 ด้านฟอร์มของดอร์ทมุนด์ 5 นัดหลังสุดครับ ชนะโฮมสไตน์เคล 3-0 ชนะเลเวอร์คูเซ่น 4-2 ชนะโวบวก 4-0 ชนะฮอฟเฟนไฮม์ 3-2 และชนะกลับบัก 3-2 พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ ถือว่าฟอร์มแจ่มพอกันเลยครับ โดยฝั่งฟลูมิเนนเซ่ทีมดังจากบราซิลเก็บชัยชนะติดต่อกันมา 4 นัดรวด กดรวมกันไป 4 เม็ดเสียแค่ 2 ประตู ส่วนดอร์ทมุนด์ก็เข้าวินติดต่อกันมา 6 แมตช์โดยปราบได้ทั้งเลเวอร์คูเซ่นและบาร์เซโลนามาตรฐานจึงเหนือกว่าตัวแทนจากแดนลาตินมากพอสมควร เช่นเดียวกับคุณภาพนักเตะชั่งน้ำหนักแล้วฝั่งทีมจากบุนเดสลีกาน่าเชียร์มากกว่าครับ ราคา 1 ลูกวางบอลต่อลุ้นเม็ด 2 น่าจะได้เฮครับ สกอร์ที่คาดของคู่นี้ดอร์ทมุนด์เอาชนะฟลูมิเนนเซ่ไป 2-0 ครับ คู่ที่ 2 ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพคู่ระหว่างอุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ พบกับมาเมโลดี้ซันดาวจากแอฟริกา คู่นี้เตะกันที่สนามอินเตอร์แอนโคสเตเดียมครับ เวลาทำการแข่งขันตี 5ตรงตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้มาเมโลดี้ซันดาวต่อ 0.25 คู่นี้เป็นการเจอกันครั้งแรกในรายการนี้เลยนะครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 3,141 คนให้อุนซานฮุนไดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 45% เปอร์เซ็นต์เสมอกัน 16% ด้านมาเมโลดี้ซันดาวมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 39% ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดทุกรายการของทั้ง 2 ทีมครับ อุนซานฮุนไดแพ้ชุนบุกฮุนไดมา 3-1 เสมอกวางจู FC มา 1-1 ชนะกิมชอนซังมู 3-2 เสมอกังวอน FC 1-1 และชนะอินชอนยูไนเต็ด 3-0 ด้านมาเมโลดี้ซันดาวแพ้พีระมิด FC 1-2 เกมเยือน AFC แชมเปี้ยนลีกครับ เสมอพีระมิด FC 1-1 เกมเหย้า AFC แชมเปี้ยนลีกชนะมาเกซี่ 2-0 ชนะชิปป้ายูไนเต็ด 3-0 และชนะสเตลเลนบอส FC 3-0 พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในคู่นี้ถือว่าคาดเดาทิศทางเกมได้ยากพอสมควร เนื่องจากเป็นทีมที่มาจากคนละทวีปและยังไม่เคยพบกันมาก่อนไม่ว่าจะเป็นรายการไหน มองจากฟอร์มโดยรวมทางด้านอุนซานฮุนไดทีมจากเกาหลีใต้ แม้ล่าสุดจะแพ้ชุนบุกฮุนไดมา1-3 ในลีกก่อนลงในรายการนี้แต่มองจากภาพรวมพวกเขาถือเป็นทีมที่มาตรฐานค่อนข้างดี ส่วนทางมาเมโลดี้ซันดาวทีมจากทวีปแอฟริกา แม้จะทำผลงานได้ดีในลีกของตัวเองแต่กับทีมระดับภาคพื้นทวีปก็ดูยังมีปัญหา ยิ่งต้องเจอกันในเวทีระดับสโมสรโลกแถมเหลี่ยมลุ้นยังเข้าทางให้อุนซานฮุนไดลุ้นง่ายกว่า ยังมองเกมนี้ขอเชียร์ทีมจากเอเชียจะดีกว่าครับ ที่เด็ดบอลลองครับขอลองอุนซานฮุนไดและกันสกอร์ที่คาดของคู่นี้อุนซานฮุนไดเอาชนะมาเมโลดี้ซันดาว2-1 ครับคู่ที่ 3 ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม E มอนเตเล่จากเม็กซิโกพบกับอินเตอร์มิลานจากอิตาลี คู่นี้เตะกันที่สนามโรสโบว์สนามกลางนะครับ เวลาทำการแข่งขัน 8 โมงเช้าตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้อินเตอร์ต่อ 1 ลูก ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 8,797 คน ให้มอนเตเล่ชนะ 17% เปอร์เซ็นต์เสมอกันมีอยู่ 9% ด้านอินเตอร์มิลานมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 74% เราไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมก่อนจะมาเจอกันในรายการนี้กันครับ เริ่มกันที่มอนเตเล่ตัวแทนจากเม็กซิโก แพ้เตปอร์ติโบโตลูก้า 1-2 ชนะเตปอร์ติโบโตลูก้า 3-2 ชนะปูมาส 2-0 แพ้ปาชูก้าเย่า 1-2 และชนะขับเลออน 2-0 ด้านฟอร์มของอินเตอร์มิลานครับแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา 5-0 ชนะโคโม่ 2-0 ในลีก เสมอลาซิโอ 2-2 ชนะโตริโน่ 2-0 และเสมอบาร์เซโลนา 3-3 พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ งูใหญ่อินเตอร์มิลานยังคงเหนือกว่าเป็นไหนๆแม้ล่าสุดจะเพิ่งอกหักในถ้วยแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศมาแต่ว่ากันตามตรงขุมกำลังที่เหลืออยู่ถือว่ายังเหนือชั้นกว่าชัดเจน แม้ว่าล่าสุดจะเพิ่งเปลี่ยนตัวกุนซือมาก็ตาม ขณะที่มอนเตเล่คงจะวัดจากผลงานในช่วงที่ผ่านมายากหน่อยเพราะคู่แข่งที่เจอถือว่าคนละชั้นกับคู่ต่อสู้ในวันนี้ แม้นัดนี้จะสู้แบบสุดใจเพียงใดแต่สุดท้ายก็คงต้านทานคู่แข่งไม่อยู่แหละครับ ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้อินเตอร์ต่อ 1 เม็ดถือว่าสมเหตุสมผลกับชื่อชั้นและขุมกำลังที่ต่างกันอย่างชัดเจน อยู่ที่ว่านัดนี้ยอดทีมจากอิตาลีจะถลุงประตูได้มากขนาดไหนเท่านั้นเองครับ สกอร์ที่คาดของคู่นี้อินเตอร์มิลานตัวแทนจากอิตาลีเอาชนะมอนเตเล่จากเม็กซิโกไป 3-1 1 คู่ที่ 4 ขอไปกันที่ฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพ 2025 คู่ระหว่างคูราเซาพบกับเอลซัลวาดอร์ คู่นี้เตะเวลา 7:15 ตามเวลาในบ้านเราครับ ราคาบอลคู่นี้คูราเซาต่อ 0.25 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของผู้ชมทางเว็บไซต์ 1,381 คน ให้คูราเซามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 17% เปอร์เซ็นต์เสมอกันครับมี 8%ด้านเอลซัลวาดอร์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 75%เราไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้กันครับ คูราเซาครับชนะเฮติมา 5-1 ชนะเซนต์ลูเซีย 4-0 แพ้คาซัคสถาน 0-2 ชนะเซนต์ลูเซีย 4-1 และชนะเซนต์มาติน 5-0 ด้านฟอร์มของเอลซัลวาดอร์ครับ เสมอซูรินาเม่ 1-1 ชนะแองกิล่า 3-0 เสมอกัวเตมาลา 1-1 เสมอปาชูก้า 1-1 และแพ้ฮุสตันไดนาโม 1-2 เกมกระชับมิตรนะครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกัน 5 นัดล่าสุดของคู่นี้ครับ คูราเซาไม่เคยเอาชนะเอลซัลวาดอร์ได้เลย เสมอกัน 1 นัด เอลซัลวาดอร์เอาชนะคูราเซาได้ 4 นัด ศึกฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพ 2025 ในคู่นี้ทั้งคู่จัดเป็นบอลทันกัน มองจากภาพรวมในช่วงที่ผ่านมาคูราเซาทำผลงานได้ดีมากจากการชนะมา 2 เกมหลังโดยเฉพาะเกมล่าสุดเพิ่งถล่มเฮติ 5-1 มาหมาดๆขณะที่เอลซัลวาดอร์ภาพรวมดูจะออกลูกแผ่วหลังทำได้แค่เสมอกับซูริมาเน่ 1-1 ในเกมคัดบอลโลกก่อนลงสนามในเกมนี้ ประกอบกับช่วงเก็บตัวอุ่นเครื่องทรงบอลในปีนี้ถือว่ามาตรฐาน drop ลงไปเยอะพอสมควรเมื่อพิจารณาจากราคาคูราเซาต่อ 0.25 ถือว่าไม่แพงเกินลุ้นแนะนำให้ถือหางคูราเซานับว่าลุ้นง่ายกว่าครับ ราคาบอลคู่นี้คูราเซาเอาชนะเอลซัลวาดอร์ไป 2-1 คู่ที่ 5 วิเคราะห์ฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพ 2025 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B แคนาดาพบกับฮอนดูรัส คู่นี้คิกออฟกันเวลา 9:30 น.ตามเวลาในบ้านเราครับ ราคาบอลคู่นี้แคนาดาต่อ 1.25 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของผู้ชมทางเว็บไซต์ 1,969 คนให้แคนาดามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี 7% ครับ ด้านฮอนดูรัสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 39% ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มกันที่แคนาดาครับ เสมอไอวอรี่โคสต์0-0 ชนะยูเครน 4-2 ชนะสหรัฐอเมริกา 2-1 แพ้เม็กซิโก 0-2 ชนะซูรินัม 3-0 ฟอร์ม 5 นัดหลังของฮอนดูรัสครับ ชนะแอนตาร์ติกาแอนบาบูดา 2-0 ชนะหมู่เกาะเคแมน 1-0 ชนะเบอร์มิวดา 2-0 ชนะเบอร์มิวดา 5-3 และแพ้กัวเตมาลา 1-2 สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 10 นัด แคนาดาชนะไป 4 นัด เสมอกัน 3 นัด ฮอนดูรัสชนะได้ 3 นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ แคนาดาถือว่าชื่อชั้นเหนือกว่าฮอนดูรัสเยอะครับ อีกทั้งช่วงหลัง โชว์ผลงานอย่างแข็งแกร่งด้วยการเข้าวินถึง 4 จาก 6 นัดที่ผ่านมาทุกรายการ และแพ้ในเวลาปกติเพียง 2 หนตลอด 12 แมตช์ล่าสุด แถมปราบได้ทั้งยูเครนกับสหรัฐอเมริกามาแล้ว ขณะที่ฮอนดูรัสอาจพกฟอร์มดุดันด้วยการชนะ 4 แมตช์รวดทว่าผ่านคู่แข่งมาตรฐานต่ำกว่าทั้งหมด ฉะนั้นมาเจอสายแข็งอย่างแคนาดาคงรอดยากแหละครับผม ซ้ำร้ายกว่านั้นครับฮอนดูรัสเคยพลาดท่าต่อแคนาดาถึง 2 ครั้งจาก 3 ครั้งที่ผ่านมาเจอกันด้วยสกอร์ขาดลอย ชั่งน้ำหนักดูแล้วคู่นี้มุมฮอนดูรัสน่าจะโดนต้อนหลายเม็ด คิดว่าคงมีสูงแน่นอนครับ ราคา 1.25 วางบอลต่อไปเลยครับ ผลสกอร์ที่คาดของคู่นี้แคนาดาเอาชนะฮอนดูรัสได้ 4 ประตูต่อ 1 ครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้พรีวิวให้ 5 คู่นะครับ ผมจัดคู่ไหนให้บ้างเราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพฟลูมิเนนเซ่พบกับดอร์ทมุนด์คู่นี้ดอร์ทมุนด์ต่อ 1 ลูกลบ10นะครับผมให้ดอร์ทมุนด์ชนะ 2 ประตูต่อ 0 ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพคู่ที่ 2 อุนซานฮุนไดตัวแทนจากเกาหลีใต้ พบกับมาเมโลดี้ซันดาวจากแอฟริกา คู่นี้มาเมโลดี้ต่อ 0.25 นะครับผมให้อุนซานฮุนไดชนะได้ 2 ประตูต่อ 1 ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพคู่ที่ 3 ครับ มอนเตเรย์ตัวแทนจากเม็กซิโกพบกับอินเตอร์มิลานตัวแทนจากอิตาลี คู่นี้อินเตอร์ต่อ 1 ลูก ผมให้อินเตอร์ชนะ 3 ประตูต่อ 1 คู่ที่ 4 คู่ที่ 5 นะครับ เป็นฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพคูราเซาพบกับเอลซัลวาดอร์ครับ คู่นี้คูราเซาต่อ 0.25 ผมให้คูราเซาชนะ 2 ประตูต่อ 1 และคู่สุดท้ายแคนาดาพบกับฮอนดูรัส คู่นี้แคนาดาต่อ 1.25 ผมให้แคนาดาชนะ 4 ประตูต่อ 1 ครับ สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึก ฟันธง ลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ มั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามสบายเลยครับ อย่าลืมนะครับ ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ คนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมานะครับผมลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ